อาหารเช้าวันนี้ที่เกาะกวมอเมริกานะคะ มีของมาใหม่ ไม่เคยเห็น นี่ครั้งแรกก็จะกินครั้งแรก <laughs> ก็เลยจะมารีวิวกับทุกคนนะคะ ว่ามันเป็นรสชาติไง นี่ก็คือเนื้อแซลมอน เขาบอกว่าเปิดกินได้เลยนะ ไม่ต้องคลุก ไม่ต้องอะไรทั้งนั้น เปิดแล้ว เปิดแล้วกินได้เลย แล้วก็ในนี้ก็จะเป็นแตงกวานะคะ แตงกวาหั่น แล้วในนี้ก็จะมีไข่ แล้วก็จะมีกระเทียมสับเหมือนเดิม แล้วก็จะมีแหนมที่เหลือเมื่อวานนี้หน่อยนึงนะคะ มา เรามาลองกันนะจ๊ะ ว่ามันจะเป็นยังไง มาเบิ่งพี่น้อง เกิดมาก็บ่เคยเห็น นี่ครั้งแรกคือกัน ดีใส่ตาเจ้าของซะ ห่ออย่างดีเด้อ แพ็กเกจสวยงามใช่ไหม ครั้งแรก มาสิมาลองกัน เบิกเบิกแบบนี้ <laughs> ชีวิตติดดม มันก็ได้กลิ่นแซลมอน เหมือนแซลมอนเขาเอาไปอบ เหมือนแซลมอนเขาเอาไปอบ แล้วก็เอามารวน ไม่ใช่รวนสิ มาอบให้มันแห้งนี่แหละ ไม่รู้เขาปรุงหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะมาชิมดู เหมือนเขาไปอบใส่เกลือ เค็มนิดๆ เค็มนิดๆ แล้วก็ใส่ผงเหมือนของญี่ปุ่น นี่ส่งมาจากญี่ปุ่นนะ ไปเจอที่ร้านญี่ปุ่น มาดู มาดู มากินกับข้าวว่าจะเข้ากันไหม อาหารเช้าวันนี้ก็จะมีแค่นี้นะคะ ผลไม้เราก็กินไปแล้ว กล้วยสองลูก แล้วก็แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลหนึ่งลูก กินไปแล้วผลไม้ มันก็จะเป็นข้าวนะคะ มา เราจะมาลองกัน ว่ามันเป็นรสชาติแบบไหนนะคะ เขาบอกไม่ต้องทำอะไรกินได้เลย เพื่อนเขาบอกมา ไอ้เราก็ครั้งแรก เพื่อนเขาเคยกิน เราไม่รู้หรอกว่าเป็นแซลมอน ถ้าเราไปซื้อเองเนี่ย เพื่อนเขาซื้อมา เห็นไหม เรารู้ว่าเป็นแซลมอน ไอ้เราไม่รู้หรอก เราไม่เคยกิน เราไม่มีญาติเป็นญี่ปุ่น <laughs> นี่มาลองกัน มันก็จะออกมันๆ มันๆ เค็มๆ นัวๆ ไม่รู้เขาใส่ผงอะไร มันจะออกนัวๆ มันไม่ได้โดด มันไม่ได้รสชาติแบบโดดเลยอ่ะ มันจะออกนัวๆ เค็มๆ นัวๆ สงสัยเขาใส่ผงนัวหรือเปล่า <laughs> ใส่ผงนัวอะไรเลยแซ่บ มาลองกัน แบบนี้ใส่ได้เยอะ ไม่รู้กระปุกเท่าไหร่นะ ไม่ได้ซื้อเอง เพื่อนเขาซื้อ <laughs>